เราต้องมี mindset ในเรื่องความปลอดภัย คือพอไฟเขียวปุ๊บบางคนวิ่งออกไปเลยทันทีมันอาจจะต้องมองซ้ายมองขวาคอยระวังไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาชนเราด้วยเช่นเดียวกัน คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคิดแค่ว่าเขาแค่สตาร์ทรถแล้วก็สามารถเลี้ยวสามารถเบรกอะไรได้แค่นี้ก็พอแล้วจริงๆแล้วมันไม่พอ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ยในเรื่องของการอบรมทักษะในการขับขี่เนี่ยเรายังน้อยอยู่มาก ชื่อกัณวีร์ กนิษฐ์พงศ์นะคะ เป็นผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยนะคะ สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ซึ่งปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมขนส่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียด้วยนะคะ ตอนนี้โครงการใหญ่ของศูนย์วิจัยเรานะคะ จะเป็นเรื่องของการสืบสวนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขสถิติเนี่ยจักรยานยนต์เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนทางประเทศ กลุ่มจักรยานยนต์เนี่ยจะเป็นกลุ่มใหญ่มาก ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เราทำโครงการดูว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง เราก็เลยมีการเก็บข้อมูล ล่าสุดเราเก็บข้อมูลเคสอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เนี่ยได้ หนึ่งพันสี่ร้อย เคส แล้วเราก็มีการวิเคราะห์เชิงลึกว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ปัญหาหลักๆเนี่ยต้องยอมรับได้เลยว่าสาเหตุของอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ของประเทศไทยเนี่ยยังไงก็เกิดขึ้นที่คนขี่อยู่ดีนะก็จะเป็นคนขี่ส่วนหนึ่ง คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นสาเหตุจากคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากคนขับรถยนต์ คือเราจะพูดว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ผิดเสมอไปก็ไม่ใช่ คนขับรถยนต์เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เป็นอันตรายต่อคนขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอเรามาดูสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากตัวบุคคลเป็นหลัก เราคงจะต้องมาฝึกวิธีการขับขี่นะคะ ทักษะในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือคนขับรถยนต์เนี่ยให้เขามีทักษะการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ถามว่าทักษะการขับขี่ที่ปลอดภัยที่เขาขาดเนี่ยคือเรื่องอะไร ตอนนี้เราก็ค้นพบจากงานวิจัยของเรานะคะว่าหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของการขาดทักษะที่เราเรียกว่าเป็นการทักษะการคาดการณ์อุบัติเหตุ การคาดการณ์อุบัติเหตุก็คือทักษะในการเวลาเราขับรถไปเนี่ยเราจะต้องมีความสามารถในการประเมินสถานการณ์เสี่ยงบนท้องถนนได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาขี่ไปเนี่ยเขาจะคิดแค่ว่าเขาแค่สตาร์ทรถแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็สามารถเลี้ยวสามารถเบรกอะไรได้แค่นี้ก็พอแล้วจริงๆแล้วมันไม่พอในการขับรถทุกๆครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือคนขับรถยนต์เนี่ยเราจะต้องมองไปข้างหน้าแล้วก็จะต้องมีสติแล้วมองอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนท้องถนนบ้างแล้วจะต้องมีการการคาดการณ์ความเสี่ยงว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ออกมาก็ได้เราจะต้องระวังอยู่ตลอดเวลานะคะซึ่งเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มาซึ่งการเรียนรู้เพียงอย่างเดียว มันจะต้องได้มากับประสบการณ์ด้วยกับการเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกับบุคคลอื่นๆหรือว่ามีการสอนเกิดขึ้นในเรื่องของพวกนี้นะคะดังนั้นการทักษะการคาดการณ์อุบัติเหตุเนี่ยบอกได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการสอนเรื่องนี้มาก่อนมันก็อาจจะเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยขาดทักษะพวกนี้แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ มันอาจจะค่อนข้างขัดแย้งกับเรื่องของระบบวิถีปลอดภัยที่เราจะไม่เน้นคนแต่จริงๆแล้วเนี่ยระบบพวกนั้นเนี่ยต่างประเทศอะค่ะคือคนขับรถเขาเนี่ยเขามีคุณภาพระดับหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราเนี่ยในเรื่องของการอบรมคนทักษะในการขับขี่เนี่ยเรายังน้อยอยู่มากถ้าเราดูในเรื่องของการได้มาซึ่งใบขับขี่เนี่ยก็จะพบว่าส่วนใหญ่อะก็ไม่ได้ผ่านการอบรมที่ไหนไปถึงก็สอบเลยนะคะก็คือสอบพยายามที่จะได้มาซึ่งใบขับขี่เลยแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยที่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใบขับขี่แต่ก็มาขับรถบนท้องถนนอันนี้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ จากการสำรวจของเรานะคะพบว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีใบขับขี่บนท้องถนนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ยังไม่มีใบขับขี่ดังนั้นการอบรมในเรื่องของพวกนี้ยังขาดค่อนข้างมากทางศูนย์วิจัยเราพยายามที่จะผลักดันว่าต่อไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการอบรมทักษะในเรื่องของการคาดการณ์อุบัติเหตุเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์กับคนขับรถยนต์ คือเราจะพยายามจะใช้ระบบมาช่วยและเราจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการลดอุบัติเหตุและคือการลดอุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่สามารถลดไปจนเหลือศูนย์ได้มันเป็นไปได้ยากมากแต่คือเราจะทำยังไงให้เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเราเกิดความสูญเสียให้น้อยที่สุดมีผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยน้อยมากที่สุดนะคะก็คือเราจะต้องช่วยในส่วนนี้ก็คือลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นปัจจุบันก็จะมีเรื่องของการจัดการความเร็วนะคะหลักๆก็จะเป็นของตำรวจที่จะต้องมีการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของความเร็วนะคะก็คือจะเป็นของตำรวจแล้วก็หน่วยงานทางที่บางครั้งในหน่วยงานทางเขาก็จะมีระบบมีกล้องตรวจจับความเร็วของเขาเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่สามารถจับกุมและออกใบสั่งได้เนี่ยก็จะเป็นตำรวจนั่นเองคือความท้าทายตอนนี้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของความเร็วอะค่ะการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ยากเทคโนโลยีเนี่ยมันมีอยู่มากมายที่เราสามารถเอา adapt เข้ามาใช้ได้แต่ปัญหาก็คือการจัดการในเชิงระบบมากกว่าเริ่มตั้งแต่เราจะได้มาซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยได้ยังไงจะใช้งบประมาณจากไหนอันนี้ก็เป็นความท้าทายหนึ่งแล้วนะคะต่อมาเราจะทำให้การใช้เทคโนโลยีเนี่ยสามารถบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนยกตัวอย่างเช่นก็คือเราใช้เทคโนโลยีใช้กล้องในการตรวจจับความเร็วสุดท้ายแล้วเนี่ยออกใบสั่งเราส่งใบสั่งไปเก็บค่าปรับจากคนขับเนี่ยเราจะได้รับค่าปรับหรือว่าจะมีคนมาจ่ายค่าปรับจากใบสั่งเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นเป็นเรื่องของการจัดการรวมถึงสุดท้ายก็คือเรื่องของการบำรุงรักษาตัวเทคโนโลยีนะคะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่สามารถเก็บค่าปรับมาใช้ในการบำรุงรักษาได้ต่อไปเทคโนโลยีของเรามันก็จะต้องมีการเสื่อมโทรมมีการเสียหายก็จะไม่สามารถนำอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ได้อีกมันจะมีปัญหาทั้งหมดนะคะในเรื่องของความท้าทายนะคะตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางเลยตอนนี้มีคำถามว่าเราจะทำยังไงให้อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เลยเนี่ยเราน้อยลงมันสัมพันธ์กับเรื่องของความเร็วคือถ้าเราสามารถจัดการความเร็วได้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะรุนแรงน้อยลงคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้า รถจักรยานยนต์หรือรถยนต์เองเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของการจัดการความเร็วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเราทำน้อยมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะคะเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่เอามาใช้เรื่องของการออกแบบถนนใช้วิศวกรรมทางด้านถนนเนี่ยมาควบคุมความเร็วหรือเรื่องตัวรถเองก็ตามเพราะถ้าเรายังไงตราบใดที่เรายังลดความเร็วพฤติกรรมการใช้ความเร็วของผู้ขับขี่ไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่สามารถลดจำนวนผู้เสียชีวิตลงได้ ก็อยากจะเรียนเชิญผู้ที่สนใจในเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะคะมาร่วมงานสัมมนาอุบัติเหตุแห่งชาตินะคะครั้งที่สิบหกนะคะในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะที่ Impact Forum เมืองทองธานีนะคะซึ่งงานนี้เนี่ยถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาฟังในเรื่องของการอัปเดตสถานการณ์อุบัติเหตุทางท้องถนนในประเทศไทยได้นะคะรวมถึงนโยบายต่างๆจากภาครัฐนะคะแล้วก็ ข้อค้นพบนะคะจากงานวิจัยการทำงานของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุทางถนนนะคะจะได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยพวกภาคีต่างๆเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีข้อค้นพบที่น่าสนใจอย่างไรและเรามีการเตรียมข้อเสนอทางด้านนโยบายเนี่ยสู่ภาครัฐได้อย่างไรบ้างนะคะแล้วรวมถึงเราจะมาฟังภาครัฐด้วยกันว่าเขามีแผนการที่จะพยายามที่จะทำให้ลดผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลงได้อย่างไรนะคะโดยทีมงานหลักๆนะคะเขาก็จะเน้นในเรื่องของเยาวชนรวมถึงเรื่องของการจัดการความเร็วแล้วก็มาตรการองค์กรด้วยนะคะซึ่งก็เป็นสามเรื่องหลักที่อยู่ใน แผนแม่บททางด้านความปลอดภัยทางถนนของชาติด้วยนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจเข้ามาร่วมงานสัมมนาอุบัติเหตุทางถนนครั้งที่สิบหกนี้นะคะ
ขับขี่ปลอดภัย สังคมไทยหมดห่วง Stop Danger Strong Together ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ road safety thai dot org.